ครับ สวัสดีครับ วันนี้สายลมก็จะมาคุยเรื่องการบรรจุฝักคูนที่มีคุณภาพลงในกระสอบนะครับ จริงๆแล้วสายลมก็คุยท้ายๆคลิปหลายๆคลิปนะครับ แต่บางทีก็อาจจะไม่เข้าถึงพี่น้องประชาชนที่รับฟังข่าวสารนะครับ จึงเข้าใจผิดกันไปค่อนข้างหลายท่านนะครับ เพราะงั้นวันนี้เราจะมาคุยเรื่องการบรรจุนะครับ เราควรใช้กระสอบแบบไหนนะครับ กระสอบที่นำมาใช้ในการบรรจุฝักคูนนะครับ ควรเป็นกระสอบสีขาวล้วน ไม่มีตัวอักษร ไม่มีลวดลายนะครับ แล้วก็ขนาดของกระสอบก็ สามสิบ คูณ สี่สิบหก นิ้วนะครับ แล้วก็บรรจุน้ำหนักที่ สามสิบเจ็ดจุดสาม กิโลกรัมต่อ หนึ่ง กระสอบนะครับ สามสิบเจ็ดจุดสาม กิโลกรัมนะครับ เพราะงั้นเราบรรจุเสร็จเรียบเรียบร้อยแล้ว เราควรเย็บปากกระสอบนะครับ เราควรเย็บปากกระสอบให้แน่นหนา ไม่ให้สินค้าที่อยู่ในกระสอบหลุดร่วงออกมานะครับ เพราะงั้นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เก็บฝักคูนมาขายให้ดูคุณภาพของฝักคูน แล้วก็การจัดจัดเก็บฝักคูนที่ที่ถูกต้องนะครับ เบอร์ถ้าท่านหาซื้อไม่ได้นะครับ ก็โทรเข้าไปเบอร์นี้เลยนะครับ ก็เป็นโรงงานที่ขายกระสอบนะครับ ก็จะตกอยู่ใบละประมาณ ถ้าเอาเยอะก็แปดบาทนะ ถ้าเอาน้อยก็ประมาณเก้าบาท แต่ถ้าท่านไหนท่านใดนะครับที่มีแหล่งนะครับขายกระสอบราคาค่อนข้างถูกก็แนะนำมาได้นะครับ แต่ที่สายลมค้นหานะครับ แล้วก็พยายามสืบเสาะดูนะครับ ก็จะมีโรงงานนี้นะครับ ที่ราคาค่อนข้างถูกแล้วนะครับ ถ้ามีถูกกว่านี้ก็แนะนำมาได้นะครับ และมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะกราบขอโทษ พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็การที่โทรเข้ามาแล้วสายลมไม่ได้รับสาย ไม่ได้อ่านไลน์ไม่ได้ตอบ Messenger ไม่ตอบข้อความใน Facebook นะครับ ช่วงนี้เราเดินทางบ่อยนะครับ แล้วก็กลับถึงที่พักก็ค่อนข้างมืดนะฮะดึกประมาณตีหนึ่งตีสองทุกเกือบเกือบทุกวันเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ ประกอบกับช่วงนี้ครับ พี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะครับ ที่จะเอาฝักคูนมาขายให้เราเนี่ยครับ มีจำนวนมาก แล้วก็มีการโทรเข้ามามากมากมากเท่าที่สายลมเคยได้รับสายนะครับ บางทีกำลังโทรอยู่ครับ ก็มีอีกสายก็ซ้อนเข้ามานะครับ จริงๆก็คิดอยู่นะครับว่าเดี๋ยวอีกสักพักก็จะโทรกลับ สายนี้นะครับก็ พอวางสายเสร็จก็มีอีกสายโทรเข้ามา วางสายเสร็จก็มีอีกสายหนึ่งโทรเข้ามา บางทีก็ทำให้เราเนี่ยหลงลืมไปนะครับประกอบกับตอนนี้ สายลมอยู่ที่กรุงเทพนะครับ การเดินทางไปแต่ละจุดเราไม่ใช่คนในพื้นที่ก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้ จี พี เอส ในการนำทางนะครับก็บางทีก็ รับสายก็ทำให้ เลยเส้นทางที่ที่เราจะไปนะครับก็ก็ขอกราบอภัยนะครับ ก็ถ้าโทรมาแล้วไม่ได้รับสาย สายลมก็จะโทรกลับไปนะครับหรือทิ้งข้อความไว้ก็ได้นะครับหรือท่านใดที่อยากจะแอดไลน์ก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ก็ที่ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ นะครับก็ใช้เบอร์ของสายลมครับ ศูนย์ หก สาม สี่ หก เก้า หก ห้า เก้า แปด เป็น ไอ ดี นะครับก็ แอดเข้ามานะครับแอดเข้ามาเป็นเพื่อนนะครับหรือทิ้งข้อความไว้ทาง Messenger ของ Facebook ก็ได้นะครับมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะมาแนะนำนะครับก็คือการเก็บฝักคูนคุณภาพของฝักคูนนะครับ ก็อยากให้ท่าน เก็บฝักที่มันมีคุณภาพช่วงนี้เป็นช่วงต้นฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวนะครับบางท่านอาจจะไม่ทราบดูแต่ผิวข้างนอกนะครับผิวข้างนอกก็จะดำนะครับผิวข้างนอกจะดำสวยเงางามมากเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างใน หักครึ่งออกมาเสร็จเป็นสีเขียวเอ้าทำไมเป็นสีเขียว ก็เพราะว่าการเจริญเติบโตของฝักคูนนะครับยังไม่เต็มที่ ผิวข้างนอกกำลังเริ่มดำครับแต่ข้างในครับ ยังเขียวอยู่ประเภทนี้ อย่านะครับอย่าเก็บมาขายนะครับมันมันไม่มีตลาดที่ต้องการซื้อนะครับ แล้วก็ เมื่อเมื่อเราเก็บมาแล้วเนี่ยเราจะสังเกตไหมครับว่าฝักเนี่ยมันจะเป็นสีดำแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าข้างในเป็นเป็นสีดำด้วย อันนั้นก็พิสูจน์ด้วยกันง่ายๆคือค่ะ ต้องสับหัวนะครับก็คือ การเจริญเติบโตของฝักคูนเนี่ยครับ อันนี้เป็นเป็นขั้วนะครับอันนี้สมมติว่าเป็นขั้ววันนี้วันนี้ลืมเอาตัวอย่างมานะครับสมมติว่าหาอะไรง่ายๆแถวนี้นี่แป๊บนึงนะ แป๊บนึงอ่ะ อันนี้แล้วกันนะครับ สมมติว่าไอ้ตรงนี้เป็นขั้วนะครับเป็นขั้วฝักคูนนะครับอันนี้เป็นท้ายนะครับอ่าอันนี้เป็นท้ายของฝักคูนนะครับ อันนี้เป็นท้ายของฝักคูนนะครับ การเจริญเติบโตของฝักคูนเนี่ยเขาเจริญเติบโตเนี่ย เขาจะแก่ ทางท้ายๆของเขาเนี่ยจะเริ่มดำดำดำนะครับขึ้นไปหาจนถึงขั้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเอาหลักการตรงนี้ครับมาประยุกต์ใช้นะครับก็โดยการที่ว่าใช้มีดนะครับสับหัวสับขั้วดูก่อนนะครับว่า เนื้อคูนดำไหม ถ้าเนื้อคูน ดำไม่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 พอที่ ที่ตลาดต้องการเราก็ค่อยๆสับเข้าไปทีละนิดละนิดนะครับ เราไม่ต้องเสียเวลาที่ว่าต้องสับหัวสับท้ายนะครับ ถ้าหัวดำครับท้ายยังไงก็ดำนะครับเป็นหลักการธรรมชาติการเจริญเติบโตของฝักคูนอยู่แล้วว่า ต้อง อ่าความแก่หรือว่าดำเนี่ยก็จะดำจาก ท้ายเนี่ยขึ้นไปหาขั้ว ของ ฝักคูนนะครับก็ลองนำไปประยุกต์ใช้หรือก็ปรับเปลี่ยนดูนะครับมันจะทำให้งานของท่านนะครับ เดินไวขึ้นนะครับก็ฝากไว้ ทุกท่านนะครับที่เก็บฝักคูนมาขายนะครับก็ขอเน้นย้ำเสมอนะครับว่า ขอเป็นฝัก ที่มีคุณภาพนะครับ ฝักเขียวเนี่ยเอาไปตากแดดนะครับตลาดไม่ต้องการ และอีกหลายๆที่นะครับที่ ทำฝักเขียวนะครับย้อมฝักเขียวเนี่ย พอเราทำได้ปีนี้เราได้เงินจริงครับ พอปีหน้าเนี่ย เราก็จะ ไม่มีตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรักษาตลาดไว้ให้ยาวๆ เราก็ควรหาฝักที่มีคุณภาพนะครับไปขายครับปีนี้อาจจะได้เงินอยู่ครับถ้าเราเอาฝักเขียวไปบ่มนะครับให้มัน สุกโดย ผิดธรรมชาตินะครับ มันอาจจะดูดำอาจจะดูดีแต่ เนื้อข้างในของคูน จะไม่มีสรรพคุณใดๆนะครับที่ทางตลาดต้องการนะครับเพราะงั้นมันจะทำให้ตลาดเสียไปนะแล้วเราจะหาตลาดแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับเป็นพืชที่ว่าไม่ต้องลงทุนในการปลูกในการดูแลรักษาให้น้ำให้ปุ๋ยให้ยานะครับ แล้วราคาก็ดีกว่าข้าวเปลือกนะครับเพราะงั้น จากใจสายลมนะครับฝากให้ทุกท่าน ช่วยคิดพิจารณานะครับในการเก็บฝักคูนมาขาย เราควรเก็บฝักคูนที่มีคุณภาพนะครับเอามาขายก็จะได้ราคาดี แต่ถ้าท่านไปเก็บฝักเขียวมา ราคามันก็ถูกลงนะครับราคาถูกลงก็ ก็จะเป็นกระบวนการที่ทำให้ ฝักมันดำนะครับเพราะงั้น มันจะทำให้ตลาดเนี่ย เสียไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าซื้อไปไปไปถึง คนรับซื้อเขาเห็นแล้วเขาได้รับแล้ว มันไม่ได้คุณภาพตามที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้น ฝากอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ก็คือขอเป็นฝัก ที่มีคุณภาพแล้วเก็บมาขายให้เรานะครับท่านใดที่มีข้อสงสัยในการเก็บฝักคูนมาขายก็เม้นคำถามไว้นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับหรือโทรเข้ามานะครับยินดีที่จะรับสายนะครับ วันนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ